เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนลงมอดเหินฟ้านะครับ เหินฟ้าในเกม GTA SAN นะครับ ก็นะครับวันนี้ก็จะมาสอนลงนะครับ ในส่วนลิงก์โหลดผมก็จะแปะไปใต้ลิงก์คลิปนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับ ก็พากันมาโหลดนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคผม ก็ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ช่วยกันโหลดมานะครับผมสำหรับใครที่ยังไงสนใจนะครับ ที่อยากเล่นมอดนี้นะครับ ก็ให้โหลดมานะครับ ส่วนขั้นตอนที่2จะเป็นยังไงก็ดูเอาในคลิปนี้นะครับ โอเคนะผม อันดับที่หนึ่งก็คงจะรู้กันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือให้โหลดมานะผม พอหลังจากเราโหลดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะผม นี่เลยนะครับผม ให้ทำการกดไปที่หนึ่งใช่ ให้ทำการกดไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้ผมแอสตาเฮียนะผม อันที่สองนะครับ อันนี้เลยนะครับ พอ หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะผมไม่ใช่ไฟล์แฟ้มนะครับแล้วเราก็จะได้แฟ้มนี้มานะครับ ให้กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็จะเห็นทั้งสอง แฟ้มนี้นะผม หนึ่งก็คือแฟ้มรูปภาพนะผม แฟ้มหรือไฟล์รูปภาพนะครับ ก็รูปภาพนี้ก็คือ เอาไว้สำหรับดู มอดที่ลงนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนของแบบนะครับ แต่ ใครที่ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ดูได้ที่ภาพนี้นะครับเขาก็จะแปะไว้ให้ดูนะครับ พอหลังจากเรา ดูเสร็จนะครับ โอเคแล้วก็มาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการมา Copy หรือคันนะครับ ตัว Data นะครับ กดค้างนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงสุดเลยนะครับ แล้วเราก็ เลือกไปที่ รุ่นไกลให้ผมหรือใครจะเลือก Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ให้ผม แล้วเราก็มากด อันนี้ผมอันนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เข้าไปที่ Android ผม Android นะครับ Android Data ผมเอา Data นะครับผม Data ครับผม Data เสร็จแล้วนะครับก็หาไฟล์GTA San ของเรานะครับหรือ com จุด Rockstar Game จุด GTA นะผมของผมก็จะอยู่ประมาณนี้ผม ก็อยู่ตรงนี้ผมนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ผมไฟล์นะครับไฟล์ นะผมไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็กดวางได้เลยนะครับ มันก็ให้มีวางได้ทั้งหมด2แบบนะครับ แบบที่1นะครับ นี่เลยผมปุ่มเขียวนะครับสังเกต ง่ายๆผมปุ่มเขียวนะครับ สังเกตได้ง่ายๆผมปุ่มเขียวนะครับ แล้ว ที่วางที่2นะครับก็คือตรงนี้ผม มันก็ให้ มันก็ให้วาง2แบบนะครับก็เลือกเอาว่าใครจะกดวางตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็กดวางนะครับ ก็ นะครับ โอเคผมก็ไปการเสร็จสิ้นนะครับ โอเคผมแล้วเราก็ไปดูกัน ในตัวเกมได้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กด ติดตามแล้วก็กด รูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค เราไปดูกันในตัวเกมได้เลยนะครับ โอเคแล้วครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมที่เรียบร้อยนะครับ โอเคผม ก็ ส่วนแมปเหินฟ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆแถวบ้าน CJ นะผม แถวนี้นี่เลยนะครับผม นะผม ถ้าเกิดว่าเรามาที่บ้าน CJ แล้วนะครับ แล้วเราก็ปรับมุมด้านหลังของ CJ ผม แล้วเราก็ ปรับขึ้นบนนะครับเห็นไหมผม เห็นไหม นี่คือแมปเหินฟ้านะครับ ก็อยู่บนนี้เลยนี่ สักครู่ผม นี่เลยผมนี่เลยนะครับ นี่เลยผมแมปเหินฟ้านะครับ โอเคผมสามารถขึ้นได้ผมสามารถขี่รถหรือเดินขึ้นได้นะครับผม โอเคผมก็จะขอใช้ jetpack นะผม โอเคผม สามารถขี่รถหรือเดินได้จริงนะครับ เห็นไหมผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยผมเห็นไหมมันได้จริงนะครับผม เดินขึ้นไปก็แล้วกัน ในการสวมมัน jetpack บวกกับเดินมันก็จะทำให้เราเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราเดินตามปกติโดยไม่สวม jetpack นะครับ มันก็จะตามปกติมันก็จะช้าๆนะครับ แต่นี่คือบวก jetpack มันก็เร็วมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดแล้วนะครับ โอเคผม ผมก็จะลงไปด้วยรถหนึ่งคันนะครับ โอเคผมนะครับ ผมก็จะขอสีหนึ่งคันนะครับเอาคันนี้ดี เอาคันนี้ดีเอาคันนี้ดี เอาคันนี้ดี เอาคันนี้ก็แล้วกันนะครับผม ขึ้นไปเลยผม โอเคแล้วเราก็ลงไปนะผม ได้ยิน ลงไปเลยผม บวกกดปุ่ม power นะครับ ไปเลยผมมันเร็วจริงๆครับผม ถ้าเกิดเราลงแบบว่าถ้าเกิดมันเร็วเกินไปผมมันบางทีมันก็อาจจะทะลุ ที่เป็นสีน้ำเงินนะผม นะครับ ที่ด้านล่างสุดนะผมของมอนเหินฟ้านะครับถ้าเกิดเรา ลงแบบว่าแรงเกินไปผมลงเร็วเกินไปนะครับมันก็จะทะลุนะผม เห็นไหมผมสีน้ำเงินนะครับเห็นไหมที่มันจะลอยขึ้นฟ้าผมที่มัน ปลายหัน ขึ้นด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าเราลงมา เร็วเกินไปนะครับแบบที่ท่านเห็นนะผมที่ผมกดปุ่ม power นะครับ ที่ช่วย ทำให้รถเร็วเกินไปนะครับ มันก็จะทะลุผมถ้าเกิดว่าเป็นความเร็วตามปกติของรถนะครับมันก็จะไม่ทะลุนะครับ โอเคผม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์ กดติดตามแล้วก็ กดลูกกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เรื่องเกมของ GTA SAN ก็ ฝากกันแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการผม ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใครที่สนใจ ถ้าเพื่อนใครที่สนใจนะครับ ก็มาโหลดได้ผม ที่คลิปนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะไปไว้ใต้ลิงก์คลิปนะครับโอเคผม สำหรับใครที่ ชอบนะครับ แล้วคิดว่า คลิปนี้มีสาระเรื่องเกม GTA SAN ไม่ใช่ชีวิตจริงนะเรื่องเกมนะเรื่องเกม โอเคนะผม นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ